เช้าวันนี้ครับ มาดูแม่กำลัง เฮ็ดปลาแห้งอีกแล้ว สองนั่งตากแดดเฮ็ดปลาแห้ง ปลายังไง
ปลาสวาย ปลาสวายยักษ์
มา สบายไงอยู่แม่
สวายไง
ซื้อจั่งใดซื้อมาจั่งใด
อ้ายเอามาลูกน้องเอาให้ ครึ่งหนึ่งนึงย่านจัง10 โลมันอยู่โตน
เครื่องตัวบ่นี่
เออ ครึ่งโต
ส่วนหัวส่วนหางส่วนหาง
ส่วนหาง ช่วงกลางลูกน้องเอาไป
อันนี้มักปลาแห้งแม่นบ่มักเฮ็ดปลาแห้งแม่นบ่
อันนี้เฮ็ดปลาแห้ง
แล้วก็ใส่กระเทียม
กระเทียมต้องหอม
ปลาธรรมดาบ่ใส่ก็ปลานี่มันคาวบ่
บ่คาวมันหอม
ใส่มันหอมบ่ใส่กระเทียมมันสิหอมขึ้น
มันมีกลิ่นหอม
เฮ็ดปลาแห้งนี่เครื่องปรุงแม่ครับมีแต่เกลือชูรสน้ำปลาอันนี้เด้อ
แล้วยังพ่อมาล้างถ้วยล้างซ้ำหน่อยๆให้ก่อนแล้วใส่กระดูกมัน
เฮ็ดปลาแห้ง อันนี้เด้เขาสัมภาษณ์นี่ได้แม่
กระเทียมเจ้านี่
นะ
อันนี้ส้มมัน
สมมันบ่นี่
อันนี้ส้มปลาสวาย
สับละเฮ็ดจั่งใด
รับละคั่นใส่ ข้าวแล้วก็น้ำปลาผงชูรส
ข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
เกลือ
คั้นใส่ข้าวเหนียวส่ำนั้น
ใส่ข้าวเหนียว
เพิ่
ข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว
กระเทียม
มแต่ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียว
โอเค
ใส่ประมาณ
แต่ว่าสับแล้วก็คั้นโดนบ่
อ๋อ
ยิ่งโดนยิ่งดี
เอาเดี๋ยวพอมันเป็นมันก็ที่แรกคั่นมันก็เหนียวเหนียวพอมัน ได้ที่แล้วมันก็ แข็ง
5 นาที
มันก็เป็นก้อนได้ แต่มันบ่ทันคั่นมันบ่ทันแล้วนี่มันก็เป็นเหนียวเหนียวเละๆเละๆ
ใส่ข้าวเหนียวประมาณคำหนึ่งน่ะ ใหญ่ๆ
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดพ้อมันยังสัมภาษณ์ดี
บอกแม่
<laughs>
แม่บอกให้รายละเอียด
เนี่ย
ผู้สื่อข่าวเนาะเขาก็ไปข่าวมาเขาก็ไปซื้อข่าวมาจากข้างบ้าน
บ่ บ่ โอ้ยป้านอนบ่รู้เรื่องเลย นี่ผมผู้สื่อข่าวมาบอกให้ฟังนะ มาเฮ็ดหยังกินแม่มื้อนี้
นู่นหนึ่งปลาน้ำหอม
เบิ่งกับข้าวครับ
ลูกกะละมัง
ขึ้นไปกินเหล้าครับบ่ได้ถ่ายกับข้าวยามมื้อเช้าเลย
มาถ่าย ไปกินเบิดควันหัวปลาสวาย
อันนั้นอิหยังวะ
หนึ่งหัวมัน
หนึ่งหัว หัวมันหนึ่งเปิดเบิ่งกันนะ
ห่วย
ไว้มีแต่ผัก หัวมันมาหนึ่ง
หัวปลาสวาย พอขึ้น
นี่แหละครับ หัวปลาแซ่บหัวปลา มาแซ่บแต่หัวปลารสหัวปลาเค็งนะ อันนี้แก้วบักกอก บ่ได้จ้ำโดนแล้ว
พริกกี มันพริกสดเด้
แล้วก็นึ่งผักครับ บ่ได้ชิมให้เบิ่งครับมื้อนี้เมาค้างอยู่เดี๋ยวส่วงพู้นละมื้อนี้นอนก่อน พอกินคนเดียวนะ หัวปลาครับ โอ้ย ทีบ อุ้ย เป็นตาแซ่บครับ หัวปลาสวายนึ่ง โอเคครับ